สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2567 มานำเสนอครับ หอเกียรติยศ ข้าวจำนำ ดีใจด้วยกับท่านรองนายกภูมิธรรม ที่จัดการเก็บกวาดข้าวโกงทุกเมล็ดยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่ประจานนโยบายพรรคโกงเอามาแบ่งกันให้สำเร็จสิ้นซากไปได้ นับเป็นผลงานฟอกขาวที่สร้างโสมนัสให้สองพี่น้องแห่งตระกูลชินวัตรยิ่งนัก มิเสียแรงที่มอบหมายความไว้วางใจให้เป็นหลี่กงกงผู้ทรงอำนาจในรัฐบาลขณะนี้ เพื่อบันทึกไว้ในหอประวัติศาสตร์การโกงแห่งชาติ เพื่อการศึกษาและกลสรรเสริญของฝ่ายประชาธิปไตยคอร์รัปชันนิยมในรุ่นต่อๆไป ขอบันทึกเอกสารจากต้นฉบับจริง ที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์ร่วมโพสต์เป็นทัศนะตอบสนองการประกาศความสำเร็จของท่านรองนายกภูมิธรรมไว้ตามลำดับดังนี้ ปิดตำนานจำนำข้าว ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่วันที่ผมได้ลงไปตรวจข้าวล็อตสุดท้ายในโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งเป็นนโยบายช่วยชาวนาของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ มีคำถามมากมายเกิดขึ้นในสังคม จนกลายเป็นจินตนาการเกินเลยความจริง วันนี้ความจริงที่ปรากฏคือทางอคส.ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบการประมูลข้าว ได้ประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูลสรุปได้ว่า 1. ข้าวในคลังบริษัทพูนผลเทรดดิ้งจำกัดหลังที่ 4 ซึ่งมีข้าวจำนวน 3,356.59 ตัน ผู้ชนะการประมูลบริษัทสหทันให้ราคาเพิ่มจาก 18.69 บาทเป็น 18.71 บาทต่อกิโลกรัม มูลค่าเดิม 62,734,711 บาท 23 สตางค์เพิ่มเป็น 62,800,000 บาท 2. ข้าวในคลังกิติชัยหลัง 2 ซึ่งมีข้าวจำนวน 11,656.65 ตัน ผู้ชนะการประมูลบริษัททรัพย์แสงทองไร้ ให้ราคาเพิ่มจากเดิม 15.62 บาทต่อกิโลกรัม มูลค่า 182,040,000 บาท เป็น 18 บาทต่อกิโลกรัม มูลค่า 209,819,083 บาท สรุปรวมมูลค่าที่ขายได้นำเงินเข้ารัฐรวม 272,619,083 บาท จากความจริงของมูลค่าของข้าวล็อตสุดท้ายในโครงการรับจำนำข้าว ที่ปรากฏในวันนี้ ทำให้ผมอดที่จะจินตนาการย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนแล้วตั้งคำถามว่า ทำไมราคาประมูลขายข้าวในครั้งนั้นถึงมีราคาต่ำไม่ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ด้วยข้ออ้างว่าเป็นข้าวเน่าที่ไร้การตรวจพิสูจน์ วันนี้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งมีภาระหน้าที่ในการกำกับดูแลเรื่องนี้ พยายามดำเนินกระบวนการทุกขั้นตอนให้เกิดประโยชน์กลับคืนสู่รัฐได้มากที่สุด ถือว่าเป็นการปิดตำนานจำนำข้าวด้วยความจริงที่พิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัย มิใช่จินตนาการที่ตั้งอยู่บนอคติจนทำให้รัฐเสียประโยชน์มหาศาล ภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ 20 กรกฎาคม 67 วันรุ่งขึ้น นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ผู้ได้รับการขนานนามว่ามือปราบทุจริตโกงรับจำนำข้าว จนอดีตนายกยิ่งลักษณ์และรัฐมนตรีรวมถึงข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ติดคุกหลายคนโพสต์ดังนี้ 21 กรกฎาคม 67 ปิดตำนานจำนำข้าว หยุดฟอกขาวจำนำข้าว หลังจากที่มีการประมูลข้าว 10 ปี นายภูมิธรรมได้โพสต์ลงโซเชียลว่า ปิดตำนานจำนำข้าวกับความจริงที่พิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัย ผมคิดว่านายภูมิธรรมคงต้องการสื่อสารว่า ตนเองขายข้าวได้ราคาดี และพยายามเบี่ยงว่ามีการขายข้าวบางคลังราคาถูกในอดีต นายภูมิธรรมคงไม่ได้ลืมหูลืมตาดูบ้างเลยว่า ข้าวพวกนั้นเป็นข้าวเน่าเสื่อมสภาพ มีเชื้อราเป็นก้อนๆที่ทุจริตสมัยยิ่งลักษณ์ ส่วนข้าว10 ปีนี้ไม่มีใครบอกว่าเป็นข้าวเน่าเพียงแต่มีข้าวขาวปลอมปน ที่สำคัญคือการประมูลข้าว10 ปีก็ไม่โปร่งใส มีการให้อคส.ไปตกแต่งกองข้าว ทำให้เสียภาษีประชาชนทั้งที่ควรเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของคลัง ยังพบข้าวกระสอบใหม่จำนวนไม่น้อยที่ผสมในกองข้าวดังกล่าว จุดที่น่าอายคือการกำหนด TOR ห้ามนำตัวอย่างข้าวไปตรวจนอกคลัง ดังนั้น การปิดตำนานจำนำข้าวจึงปิดท่ามกลางข้อกังขาของประชาชนและทำลายความเชื่อมั่นตลาดข้าวไทย แต่ที่แน่ๆโครงการจำนำข้าว คือมหากาพย์การโกงที่ยิ่งใหญ่และสร้างความเสียหายให้กับประเทศมากที่สุด หยุดฟอกขาวจำนำข้าว และสืบเนื่องจากโพสต์ของท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนั้น นายสมชัยศรีสุทธิยากร นักวิชาการเพื่อสังคม อดีตกกต.มีความเห็นในทางเสนอแนะดังนี้ ปั่นไปไหน สมชัยศรีสุทธิยากร 20 กรกฎาคม 67 อย่าเพิ่งรีบปิดวิก การแสดงไม่ควรจบ แค่ขายข้าว 10 ปีได้กิโลกรัมละ 18 บาท ได้เงินเข้ารัฐ 272 ล้านบาท 1. หากกล่าวหาว่า รัฐบาลก่อนขายข้าวตุกติก ขายถูกเกินแค่กิโลละ 10 บาท ควรใช้อำนาจรัฐตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง และเอาผิดนักการเมืองและข้าราชการที่สมคบคิดทำให้ประเทศเสียหายด้วย 2. ติดตามบริษัทที่ประมูลข้าว 10 ปีได้ว่าเขานำข้าวไปปรับปรุงหรือแปรรูปทำอะไรขายในหรือนอกประเทศ และมีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพหรือความปลอดภัย โดยสถาบันที่น่าเชื่อถือแจ้งต่อประชาชนด้วย 3. หากนำมาขายในประเทศ ควรให้เครดิตโดยบอกตรายี่ห้อของข้าวที่ขายเพื่อเป็นทางเลือกของประชาชน หากขายต่างประเทศ ควรเปิดเผยชื่อประเทศที่ส่งข้าวไปขายให้ประชาชนไทยและชาวโลกได้รับรู้ 4. หากข้าวที่นำไปขายได้รับการต้อนรับจากคนไทยและประเทศคู่ค้าอย่างดีเยี่ยม จึงควรให้เครดิตและเสียงปรบมือต่อรองนายกภูมิธรรมและรัฐบาลเพื่อไทย แต่หากผลเป็นตรงข้าม 272 ล้านบาท อาจไม่คุ้มกับความเสียหายที่ตามมา และเป็นเรื่องที่ต้องแสดงความรับผิดชอบ การประมูลข้าว 10 ปี ได้เงิน 272,619,083 บาท คืนรัฐ จนท่านรองนายกภูมิธรรมประกาศเป็นผลงาน ปิดตำนานจำนำข้าวที่ยิ่งใหญ่ สุดแสนจะภูมิใจนั้น เพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับข้าวรับจำนำทุกเมล็ด และตัวเลขความเสียหาย ขอนำข่าวจากการรายงานของหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจมาบันทึกประกอบไว้ดังนี้ กรุงเทพธุรกิจ 26 มกราคม 2024 ปิดตำนานโครงการรับจำนำข้าวอคส.ประเมินความเสียหายยิ่งลักษณ์ 700,000 ล้าน รายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า ความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่กำหนดราคารับจำนำหรือรับซื้อข้าวทุกเมล็ดตันละ 15,000 บาท ข้าวเจ้าความชื้น 15% ช่วงดำรงตำแหน่ง 2554 ถึง 2557 และหากรวมนโยบายจำนำข้าวในส่วนของรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์รวม 6 โครงการ ตั้งแต่ปีการผลิตนาปี 51/52 ไปจนถึงนาปี 56/57 มูลค่าความเสียหายจะอยู่ที่ 7.8 แสนล้านบาท ปริมาณข้าว 51 ล้านตัน ทั้งนี้การจำนำข้าวตั้งแต่ฤดูการผลิตนาปี 51/52 ปริมาณ 3.5 ล้านตัน มูลค่า 4.2 หมื่นล้านบาท นาปรังปี 52 ปริมาณ 3 ล้านตัน มูลค่า 4.3 หมื่นล้านบาท นาปี 54/55 ปริมาณ 4.9 ล้านตัน มูลค่า 8.2 หมื่นล้านบาท จากนั้นก็เข้าสู่นโยบายการจำนำข้าวทุกเมล็ดของพรรคเพื่อไทย ทำให้นาปรังปี 55 ปริมาณ 11 ล้านตัน ความเสียหาย 1.68 แสนล้านบาท และปริมาณข้าวสูงสุดอยู่ที่นาปีและนาปรังปี 55/56 ปริมาณ 18 ล้านตัน มูลค่าความเสียหาย 2.8 แสนล้านบาท จากนั้นปี 56/57 ปริมาณ 9.9 พันตัน มูลค่า 1.6 แสนล้านบาท อย่างไรก็ตาม หากนับเฉพาะโครงการจำนำข้าวในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ประเมินความเสียหายไว้ที่ 7.0 แสนล้านบาท ปริมาณข้าวอยู่ที่ 44 ล้านตัน เสียหายไป 7 แสนล้านบาท จากผลงานรัฐบาลเพื่อไทยยุคยิ่งลักษณ์ ได้คืน 272 ล้านบาท จากรัฐบาลเพื่อไทยยุคเศรษฐา ใต้กำกับยิ่งลักษณ์นักโทษเทวดา ก็ยกตีนตบขึ้นตบกันสิครับท่าน มัวตะมอยกินมือกันอยู่ได้ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ